จากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ <coughs> เอ่อตัวนี้เป็น Convoy C แปด Plus นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาโมนะครับ เปลี่ยนเป็นหลอด เอส เอฟ ที สี่สิบ เอส เอฟ ที สี่สิบ นะครับ เป็นหลอดรุ่นใหม่ของ Luminous นะครับ เป็นหลอดแสงพุ่ง แล้วก็ทำไฟท้ายเป็นสีไอบูนะครับ นี่ไฟท้ายนะครับ นะครับ นี่ประมาณนี้ เป็นแสงไอบูไอบูนะครับ วันนี้เสียงพูดจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูแสงกัน มาดูโหมดการทำงานนะครับ อันนี้โหมด อันนี้โหมดหนึ่งนะครับ โหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค กด กดใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หกเป็นสโตป เจ็ดไฟฉายจักรยาน แปดเป็นเช็คแบตเตอรี่นะครับ ตามคู่มือบอกว่าเป็นโหมดเช็คแบตเตอรี่นะครับ ก็เวลาจะไม่ใช้งานนะครับ หรือว่าตั้งใช้ใช้ไว้เฉยนะครับ ก็คลายฝาท้ายออกนิดนึงนะครับ ไฟท้ายก็จะไม่ติด แต่ถ้าหมุนแน่นไฟท้ายก็จะติดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูแสงกัน นี่นะครับ ไฟท้าไฟหน้าบ้านที่เดิมนะครับ ไฟหลอดนีออนเพียบ เออไม่ใช่หลอด L ไม่ใช่นีออน แอล อี ดี นะครับ ไฟเสาไฟฟ้าแถวนี้เป็น แอล อี ดี หมดนะครับ สว่างโคตร โอเค หมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะครับ เป็นหลอดแนวแสงพุ่งนะครับ หกเป็นสโตป สาม นี่นะครับ มันไม่มีหมอกนะครับช่วงนี้ แล้วก็ตรงที่ที่ผมอยู่เนี่ย มันมืดไม่สนิทนะครับ ทำให้เห็นลำแสงไม่ค่อยเข้มสักเท่าไหร่นะครับ ก็อยากเห็นลำแสงเข้มๆ ลำแสงชัดๆนะครับ หาที่มืดๆสนิทเล่นนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลย โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูง บายช่างมิ้นนะครับ ขอบคุณครับ